เบิ่งคุณหมอเพิ่นก็ตั้งใจตั้งใจดอก
เออ
เพิ่นตั้งใจเฮ็ด
สิไปเฮ็ดคือจั่ง ตาสีตาสามัสสะนี่เอิ้น
ชื่อร้านเพิ่นก็มีเด้อค่ะร้านเพิ่นตาสีตาสามาสาด แต่เพิ่นก็ตั้งใจตั้งใจเฮ็ด <laughs> ตั้งใจเฮ็ดสมกับชื่อร้านนั่นแหละเนาะตาสีตาสามาสาด
ก็ไปกินน้ำยาอันต้มพุ่นหรอก
สิกินน้ำต้มเลย เหี่ยวดีบ่พ่อ สังเกตเหี่ยวเจ้าของบ่จากแดงๆจากมีฟองมีหยังจั่งซี้มันดีขึ้นบ่ ต้องสังเกตเจ้าของนำเด้ยามเหี่ยว ก่อนกินเป็นจั่งใดหลังกินเป็นจั่งใด หรือว่าถูกยาบ่
ฮ้อนบ่น่ะลูกประคบน่ะ
ผู้บายก็เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหลังอยู่นี่มันร้อน
บัดนี้ผู้ถูกประคบบ่ฮ้อนติ
บ่เพิ่นนี่บ่เท่าใดดอก
บ่ฮ้อนบ่พี่ เอาแล้วบ่ฮ้อนว่าซั่น
เลาบ่ร้อนแต่ผมร้อน
คือบ่เอาผ้ารองมือน่ะเพราะมือเรามันถูกออยถูกนั่นทุกมื้อเดะ
มันบาด
มันก็ร้อนเดะมือที่เราทำงานมันบาง
ก็เปลี่ยน
เออ
มือไป แดงจึ่งครึ่ง
ต้องประคบให้ทั่วค่ะประคบให้ทั่วขาทั่วฝ่าตีนฝ่าเท้า
เดี๋ยวมื้ออื่น
ประคบให้หมด
มื้ออื่นบ่ได้ประคบดอกเอาสองตัวนี้ต้มเลย
มา
ต้มน้ำอาบเลย
เอ้า
บ่ผมสินวดยาหม่องซื่อๆมื้ออื่นแต่ว่าเอาสองลูกประคบนี่มันประคบสองเทื่อแล้วให้เลาต้มเลย
อ๋อ จ้ะ อ๋อ อ๋อ
ต้มแบบน้ำอาบเลย
อืม
แต่ บ่ต้องหดหัวเด้อเพราะว่ามันหรือสิหดก็ได้แต่มันสิมี
ถ้านวดเพิ่นว่ามื้อ
นี่ไหม
ท่านนวดท่านประคบหมดตัวจักเทื่อไป ไม่ได้ประคบทั้งตัวใช่ไหม
ถามเลาตั่วถามผู้ถูกนวด
ถามหมอนั่นแหล้ว
เนี่ย
รถตัว